ลบเปลือก
ลบมันทำ
เทเทน้ำเทตึงพ่อน้ำเทเดือดน้อยๆตึงกับใส่
ทำเหมือนไอ้นั่นเนี่ยไอ้
ตึงอะต้องให้พ่อมัน
อ๋อลบลบลบคือ ลบเนี้ยวไว้ใช่ไหม
ย้ายย้ายน้ำเทมันเองตึงอะเยี่ยมปัด
เลยป่ะ เนี้ย เนี้ย
อย่างนี้
ต่อเดียวต่อป่ะ
ไอ้ดิ
นี่ไปไปไอ้ไปเลยแต่เนี้ย
บอกเย็นๆเพียไปนะ
ไม่ธรรมดามั้งนี่แต่ธรรมดามั้งไง
นี่ธรรมดานี่ภาพเยอะ
อ๋อ
เย็นๆเลย
นี่เราไล่ความชื้นก่อนนะครับแกบิดเตาอัตเดียว
อ่าเนี่ยครับนี่พอเราเรียงในนี้ครับมันจะอยู่เป็นนี่ปุ๊บตรงนี้ก็เราจะครบอันนี้ทั้งนี้ก็ต้องทำกี่ทีครับ
จับกับจับจับจับ
จับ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 
อ่า
นักนักนัก
ไม่พักรับพี่นะ
นี่ครับ
เอาไอ้เนี่ยเนี่ย
อืม
เอ้ย
ด้าน
ไปตาโน่เลย
ด้านดังเร็ว
ไม่เป่า
ตอกเตาล็อก
อันนี้มันไม่เป่าไปนี่
ตอกเตาไปเลย
ตอกเตาออกมาถ้าโดให้ให้ ตาเดโลนั้นมันก็ไม่ผักเดี๋ยวผักเดี๋ยว
ล็อกล็อกไปล็อกไปเดี๋ยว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 
อันนี้เราครอบเรียบร้อยแล้วนะครับตอนนี้ควันมันจะขึ้นตั้งควันขึ้นตั้งนี้ใช่ไหม
ใช่
ความร้อนแรงอ่ะมาวิ่งขึ้นเนี่ยนะ
ทางนี้ตรงนี้ไอ้ไก่อะเอาไว้
เบาเบาเบา
ถึงไง
อ๋อเปลี่ยนลิ้นมันลบบ้ามาทางนู้น
เออลมมันให้ลมมันเป่า
อ๋อนี่ทำกันนะติดตั้งของลุ่มนะครับนะมันจะได้เป่าเตา
อ่ามันตอนได้เป่าขี้หันขี้เท้าเลยหัน
ให้มันช่วยทัว
อืมให้ตรงรูให้ตรงรู อ๋อเบอร์ย่างรูนี่กันนี่เบอร์นะ
อ่าอันนี้
อ๋ออันนี้เปิดไว้สำหรับว่าใช้ตานใช่ไหม
อ่าไม่ไม่ไม่
อ๋อไอ้ลุ่มกาวเหมือนกันอืม นี่รูล่มกาวเหมือนกันนะครับ
ปกติเจาะเล็กนิดเดียว
เฮ้ยเดี๋ยวที่ทุกไป รีบตัดไปเลย
นี่ได้เวลาเปิดหม้อแล้ว
อ่ามันเดี๋ยวมันเปียกนะเออคนนี้นะ
อาจารย์เขาสังเกตยังไงครับอาจารย์
นี่มันยังเดือดปุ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 ดอยู่ใช่ไหม ยังไม่แห้งดี
อ๋อยังเดือดอยู่เลย
ก็ดูว่าอันไหนนี่แห้งแล้วได้แล้วนี่แห้งแล้ว
ไหนครับไหนครับแบบไหน
ครับ
อ๋อถ้าแห้งๆไม่มีน้ำอยู่บนปากกระบอกแล้วคือได้เลย
ไหมนี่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 อ๋ออันนี้ของพิเศษ
อืม
อืม
ร้อยเหรียญ
อ่าโอเค เลือก
อ๋อเราดูที่อ่าข้าวเหนียวนะครับว่าถ้าปากกระบอกแห้งแล้วเนี่ยมันไม่มีน้ำแล้วนะครับ
ใช่นี่
อ๋อได้จับยอดแล้ว
เอ๊ะตัวใส่ในคางนี่คาง
อืมอืมรอนั่นตั้งได้ก่อนไม่ให้มันหยดออกจากหนังกู
เออ
มันเองแต่ว่ามัน
ไหนครับอาจารย์
มัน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 
อ๋อ
เอากูกูพอจิ้มเลยกูพอจิ้มเลยกินเลยเดียวเดียวเดียว
เอา อร่อยไหมแล้วนี่แล้วนี่แล้วนี่
นี่นี่อร่อยนี่
อืม
เนี่ยพอ
ไอ้ยะ
อร่อยครับ
นี
มันปากเปียก่ มันมัน
นี่ปากเปียก
นี่ปักเปียกลาวเนี่ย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 ถ้าเหนียวล้ำไม่ปลือนะครับนะถ้าก้นเปล่า
เปียก
ปักเปียกปักเปียก
นี่ อืมอันอันนี้เปียก
อัน
มันมีที่พิเศษอยู่
อ๋อ
ไหนอ่ะ อันไหนได้ที่พิเศษ
ไม่น่าจะทุกตัวเนี่ยแบบนี้
นี่ที่นี่มาจัดดู
ไปเร็วไม่ล่ะ
อ๋อนี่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 สามอันนี้ อ่านี่ อันนี้พิเศษ
นี่บอกแห้งไหม
นี่พิเศษพิเศษ ไอ้แบบเป็นนี้
ไม่ไอแสดงว่าอันในนี้รวมในนี้แห้งก่อนื
อ ม
นี่นี่นี่
เดี๋ยวมันปรุงแกลกๆอยู่นี่นี่นี่ปะเหนียวไอ้แบบพี่
นี่แหละนี่
เอาเบอร์เรากัมบูจังเราไม่เอาไอ้มันออก
อืมต่อพันนี่พันร้อยวะ
มันมิ้นไม้แล้วแต่ว่ามันยังน้ำ ไปหรอ
เนี่ย
สูตรที่สองนะครับของวันนี้ถังที่สอง ใส่กะทิลงไป คือคนนั้นมันได้ที่ก่อนเนาะ ให้มันเป็นเรือแตงมันก่อนหรือเป็นเรือ
เออเดี๋ยวเดี๋ยว ก็ฝากก็ให้ให้ให้มันร้อนร้อน
นี่ใส่แล้วเร่งไฟนะครับ
นี่คุยดินี่ คุยลูกพี่เดี๋ยวมิ้นมา
นะ
คุยลูกพี่คุยลูกพี่
ได้เนาะ
แต่ก่อน ต้องคุยมาไม่ได้ ลูกพี่ถ้าถามลูกพี่มันกินไม่มา
เอาละครับนี่เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับผมในการทำข้าวหลามของสูตรสูตรใครครับอาจารย์
สูตรสูตรอาจารย์คำนึงเลย
นี่สูตรของอาจารย์คำนึงเลยนะครับสูตรนี้
เปล่า
นี่ครับ
เอาช้อนช้อนช้อนนู้นไหมเมอันนี้
จอดไหม จอดนี่นะ
เออ อันอันเอียดเอียดนะ
นี่นี่นี่ จอดนี่มาจอดเลย
วักเก่งแบบวักเก่งเขียนเลี่ยมเลี่ยมอะ
เอานี่ก่อน
ทำเหมือนลบปักตอมกับทำเหมือนปักตอม
ไม่ใช่หยอดหน้านะ
นี่อาจารย์คำนึงทำแบบหุงข้าวเลยนะครับผม
สูตรนี้จะว่ามันจะปากไม่เปียกอ่า
อันนี้ก็ได้ป่าวะ อันนี้ก็ได้
ห่อปากมันไม่เปียกแรง
มาไหม วัด
นี่สูตรลุงคำนึงนะครับผมสูตรนี้ อันนี้กระบอกละหนึ่งกิโล
อย่าบอกนะว่าไม่จุนะแต่เดี๋ยว
นี่ที่สุกแล้ว ผ่านการเหลากับเราเรา
ก็นั่นแหละองค์ ไม่อ๋อนั่นแหละอันที่เองเพื่อน ไม่รอดหรอ
และแล้วก็มาเป็นข้าวหลามที่เราคุ้นตากันนะครับคือแบบนี้ อ่านี่คือข้าวหลามที่เราคุ้นตา
นี่ยังยัง นี่ดิ นี่ไง
ไม่อย่าง
อ
ไม่ไม่ไม่อัน
ืม
อยากจะตัวเอง มันมันนาไปมันนาไป
อืม นี่
อันนั้นนั่นเองเหลือกบางๆ
เอาใส่รถเลยใส่รถเลย
นี่นะครับ ข้าวหลามที่เราคุ้นตากันดีเป็นแบบนี้
ใหญ่ติดว่าไม่ติด
<laughs> นั่น ครับการเดินทางนะครับของไผ่ข้าวหลามนะครับวันนี้ที่สวนอาจารย์คำนึงนะครับก็มาถึงจุดที่มันสุดยอดแล้วนะครับนะวันนี้ วันนี้นะครับฝากนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับช่องเกษตรหนุกหนานสงขลา อะไรก็ฝากเพจกับกลุ่มเกษตรหนุกหนานสงขลาก้าวไปแล้วเรามีกลุ่มกันนะครับนะก้าวพบกันไหมนะครับในวันต่อไปวันนี้ไปก่อนวันนี้ครับผม อืม อร่อย <laughs>
<laughs>